สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นและก็การตัดเย็บนะคะ คลิปนี้มาทำกางเกงขาสั้นกันค่ะ จะเป็นกางเกงขาสั้นที่มีกระเป๋าข้าง ซิปด้านหลัง มีขอบเอว ในส่วนของปลายขากางเกงก็จะทำแบบเบิ้ลนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่น จากด้านบนให้วัดลงมาห้าเซนติเมตร จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นเลยค่ะ จะสมมุติรอบเอวที่เจ็ดสิบเซนติเมตร รอบสะโพกเก้าสิบสอง ทำชิ้นหน้าก่อนนะคะ ริมกระดาษ ให้วัดเข้าไป สี่จุดห้า เซนติเมตร จะเป็นเป้ายื่นของชิ้นหน้า จะทำกางเกงสไตล์ผู้หญิงนะคะ แล้วก็วัดเป็นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร หรือว่าใครต้องการให้สั้นกว่านี้ก็ได้ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ปลายขาจะเบิ้ลหรือว่าไม่เบิ้ลก็ได้นะคะ แต่ว่าตามภาพจะเบิ้ลค่ะ สะโพก เก้าสิบสอง ให้บวก สาม นะคะ ได้เท่าไหร่หาร สี่ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ตีเส้นไปเลยค่ะ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ตีเส้นเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ชิ้นหลังก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ สี่สิบห้า เซนติเมตร กางเกงตัวนี้ถ้าใครไม่ต้องการเบิ้ลขากางเกง สี่สิบ เซนติเมตร ต่อไปก็มาหาเป้าลึกกันนะคะ สะโพกล่าง เก้าสิบสอง บวก สี่ หารด้วย สี่ ได้เท่าไหร่จากเส้นเอวก็วัดลงมานะคะ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ เผื่อชิ้นหลังด้วยค่ะ วัดผ่านเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้า จากเส้นเป้าลึกก็วัดขึ้นมา หกครึ่ง จะเป็นเส้นสะโพก ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จากเส้นเป้าลึก ให้วางไม้บรรทัดเป็น สี่สิบห้า องศา แล้วก็โค้งนะคะ สองจุดห้า เซนติเมตร กึ่งกลางหน้าให้วัดเข้า หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่เส้นสะโพกล่าง แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดเข้าไป หกจุดห้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาหาเส้นเอวกันค่ะ เอวเจ็ดสิบ ชิ้นหน้าจะทำเป็นจีบสองจีบนะคะ เป็นจีบลอย รอบเอวเจ็ดสิบหารสี่ บวกห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า จากจุดนี้ให้วัดออกไปก่อนนะคะ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นข้างตัวนิดหนึ่งค่ะ จากจุด หกจุดห้า เซนติเมตร ก็วัดออกไป สองจุดห้า เกล็ดจะห่างกัน สาม เซนติเมตร แล้วก็เกล็ด สองจุดห้า เซนติเมตร ส่วนนี้ก็จะเป็นจีบของกางเกงชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็เส้นเป้าลึก ให้แบ่งครึ่งกับเส้นเป้ายื่นค่ะ ชายกางเกงก็ตีเส้นออกมาอีกนะคะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดกึ่งกลาง ให้วัดออกมานะคะ สิบเอ็ดจุดห้า อีกด้านหนึ่งก็ สิบเอ็ดจุดห้า ด้านนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเป้ายื่น ด้านนี้ก็โค้งมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เบิ้ลก็วัดลงนะคะ สี่เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้ก็จะตีเส้นเฉียงออกค่ะ ด้านนี้ก็ เฉียงออกเหมือนกันค่ะ เอวกางเกงจะเป็นกางเกงเอวตรงนะคะ แล้วก็จะทำใส่ซิปด้านหลังค่ะ กางเกงตัวนี้จะมีกระเป๋าข้างนะคะ ให้วัดเข้ามา สองเซนติเมตร แล้วก็กระเป๋ากว้าง สิบสี่เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะทำเป็นกระเป๋าเฉียงข้างนะคะ แล้วก็จากเส้นนี้นะคะให้วัดเข้ามา สิบ เซนติเมตร ความยาวของกระเป๋า ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตีเส้นลงไปเลยค่ะ จากจุดนี้ก็วัดลง สอง เซนติเมตร ก็ตีเส้นกระเป๋านะคะ แล้วก็โค้งนิดหนึ่งค่ะ มองเส้นไม่ค่อยชัด ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ส่วนนี้คือเส้นเอว ส่วนนี้ก็จะเป็นจีบ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังให้วัดออกไปสัก สอง เซนติเมตรนะคะ ห่างกันสัก สอง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ซึ่งก็จะมีเส้นเอว เส้นสะโพก เส้นเป้าลึก ในส่วนของความกว้างของสะโพก ให้บวก หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ เก้าสิบสอง บวก สาม หารด้วย สี่ แล้วก็ให้บวกเพิ่ม หนึ่ง เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า เป็นความกว้างของสะโพกค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เป้ายื่นชิ้นหลังจะอีกหนึ่งเท่าของชิ้นหน้า ก็จะเท่ากับ เก้า เซนติเมตร ชายกางเกงก็ตีเส้นลงมานะคะ เก้า เซนติเมตร แล้วก็วัดจากชายกางเกงลงมาอีก สี่ เซนติเมตร ซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำเป็นส่วนของชายกางเกงที่เบิ้ลนะคะ ตีเส้นไว้เลยค่ะ ส่วนของเป้ายืดชิ้นหลัง วางไม้บรรทัดนะคะ เป็น สี่สิบห้า องศา จะโค้งเป้ายื่น สาม เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็วัดลงจุดนี้ครึ่งเซนติเมตร ด้านนี้ก็วัดลงครึ่งเซนติเมตรนะคะ ส่วนนี้ก็ตีเส้นใหม่จะได้เท่ากันค่ะ แล้วก็โค้งนะคะ โค้งมาที่เส้นสะโพก จากเส้นกึ่งกลางหลัง ให้วัดเข้ามา สามเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพกล่าง ด้านบนให้วัดขึ้น สองเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็หาเส้นเอวกันค่ะ เอวเจ็ดสิบ หารด้วยสี่ ได้เท่าไหร่บวกสี่ ชิ้นหลังจะทำเกล็ดสี่เซนติเมตรค่ะ สองเกล็ด เกล็ดละสองเซนติเมตร ก็ตีเส้นออกมาค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ส่วนที่เหลือนิดหนึ่งก็โค้งมาที่เส้นสะโพกล่างค่ะ ค่อยๆโค้งไล่มาค่ะ จากจุดนี้ให้วัดเข้ามานะคะ เจ็ดเซนติเมตร แล้วก็ทำเกล็ดแรก สองเซนติเมตร เกล็ดห่างกัน สามเซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ สองเซนติเมตร เกล็ดแรกก็แบ่งครึ่ง แล้วก็เกล็ดยาว สิบสองเซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ เกล็ดที่สอง แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดลงมา สิบเอ็ดเซนติเมตร เกล็ดยาว สิบเอ็ดเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นเป้ายืดนะคะ วัดมาที่เส้นข้างตัวได้ สามสิบสี่ แบ่งครึ่งก็ได้ สิบเจ็ด ด้านล่าง ก็ตีเส้นลงมาค่ะ ขากว้างด้านละ สิบสองจุดห้า จากจุดกึ่งกลางนะคะ วัดออกด้านละ สิบสองจุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ปลายขากางเกงก็ตีเส้นเฉียงออกไปนะคะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ เส้นเอวของชิ้นหลัง กึ่งกลางหลัง แล้วก็เส้นเกล็ด ชิ้นหลังจะเย็บเกล็ดตายนะคะ มาตัดกันเลยค่ะ เวลาพับเกล็ดก็พับมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะพับเบิ้ลขึ้นมานะคะ ซึ่งกางเกงไม่ได้สั้นมากนะคะ เหนือเข่านิดหนึ่ง ในส่วนที่เบิ้ลก็ถ้ายาวก็ค่อยปรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนชิ้นหลัง จะเป็นเกล็ดตายนะคะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็พับปลายขา ซึ่งก็จะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง เมื่อปิดกริดนะคะ ให้ลองเช็คเอวดูนะคะ รอบเอวก็โอเคค่ะ ถ้าเอวใหญ่หรือว่าเล็กไปขยับขยายข้างตัวได้นะคะ ให้กดรอยกระเป๋าออกมานะคะ แล้วก็กดรอยกระเป๋าออกมาค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ รายละเอียดของการสร้างแพทเทิร์นจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะทำแค่ทำแพทเทิร์นนะคะ คลิปต่อไปก็จะมาวางผ้ากันค่ะ แล้วก็จะทำขอบเอวตรงๆนะคะ ความกว้างของขอบเอว สองจุดห้า เซนติเมตร ก็จะมีเป็นผ้าขอบเอวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ